ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสังวาลงานปั้นอีกเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิได้พาท่านผู้ชมมา ด้าน แห่งรุ่งเรืองหาเก่านะครับมื้อนี้ก็ได้ยินว่าเพิ่นได้ตัวดีเนาะครับเพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายเนาะครับเนาะ จุดธูปเสี่ยงทายเพิ่นก็ได้มาหลายต่อหลายงวดแล้วเนาะครับงวดนี้ก็เลยขอ จากมาส้มบารมีนำเพิ่นเนาะ ว่าสิมาส้มบารมีนำเพิ่นว่าเพิ่นจุดธูปงวดนี้ นำปู่ศรีสุโธเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ ก็เลยได้ยินว่า จุดแล้วออกแล้วว่าสิแม่นตัวใดก็ เลยติมาส้มนำกันเนาะครับติพาท่านผู้ชมไปส้มไปสอบถามเพิ่นเนาะครับเพิ่นจุดใดตัวใดงวดนี้เนาะ เพิ่นก็เคยถือหลายเทียตัวหลายเทียบัดเทียมีบารมี เกิดนำเพิ่นบัดเทียมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ บัดเทียได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะครับเนาะงวดนี้ก็ติมาสอบถาม ว่าเพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายสิได้ตัวใดเนาะกัน จุดธูปเสี่ยงทายได้ตัวใดเนาะครับไปซ้อมนำกันครับ พาท่านผู้ชมไป ถาม นี่แหละครับมาฮอดร้านเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะฮอดร้านเพิ่นแล้วก็สิไปสอบถามเพิ่นเนาะครับเพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายงวดนี้เพิ่นได้ตัวใด ก็ไปซ้อมนำกันเลยครับ เพราะว่า บางเที่ยบางที่มีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะครับเนาะงวดนี้เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาฮอดมาพ้อเพิ่นแล้ว เพิ่นก็อยู่บ้านพอดีเนาะครับมื้อนี้ครับสิได้มา สอบถามตัวดีนำเพิ่นเนาะครับเพิ่นว่าเพิ่นเคยได้ จุดธูปเสี่ยงทายเพิ่นก็ได้มาหลายงวดต่อหลายงวดเนาะครับมื้อนี้ก็สิมาถามกันครับ ได้ตัวใดงวดนี้ครับได้ตัวใดครับมื้อนี้งวดนี้
อันใดเนาะครับ
สิมาถามตัวดีนำแล้วครับ
ถามตัวดีบ่ถามของดีบ่
ครับ <laughs> ตัวเด็ดๆนี่ละงวดนี้ตัวใดน้อซั่นดอกได้ยินข่าวว่าได้
เออ ตัวเด็ดๆติ โอ้ ไว้ข้าวคือดังไปไกลแท้หั่นน่ะ ว่าแม่นลักเฮ็ดอยู่ผู้เดียวโย่งดังไปไกลอยู่ว่ะ
ได้ยินฮอดไกลได้ข่าวแห่งหลงเรื่องหาเก้านี่เพิ่นก็ เคยได้ถืออยู่ซุงวดเนาะครับเนาะงวดนี้เลยติดตามก็เลยพอดี จังมาสอบถามนำ
เออตัวดี
เพื่อเป็นแนวทาง
ตัวดีก็ว่าตัวดีก็แม่นว่าตัวบ่ดีก็แม่นนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะ
ครับ
เพราะว่า ผมก็ ส่วนมากแล้วผมก็สิมีความเชื่อนะครับเรื่องโชคลาภ เพราะว่า มาหลายๆ ปีแล้วนะครับ แต่ละปีแต่ละเดือนผมก็มีความเชื่ออยู่ก็มักเสี่ยงโชคก็เว้าง่ายๆโลดดอก
<laughs>
ก็เฮ็ดแนวทางเกี่ยวกับโชคลาภอยู่คือกันนะครับ แต่ว่ามาช่วงหลังๆนี่ ผมก็สิไปจุดธูปนะครับจุดธูป ขอ โชคลาภกับปู่ใหญ่เพิ่น นะครับ อยู่ปู่ใหญ่เพิ่นอยู่หม่องที่
ด้านหลังบ้านนี่สิครับ
ด้านข้างบ้านนะครับ
ข้างบ้าน
ซึ่งสิมีปู่ศรีสุโธนะครับ ซึ่งเพิ่งจะปั้นเสร็จแล้วก็เพิ่งจะ บวงสรวงไปใหม่ๆนะครับบวงสรวงไปแล้ว เมื่อวันที่15เดือนก่อนนะครับ ผมก็เลยมาจุดธูปเสี่ยงทายจุดธูปขอโชคลาภ โดยเอาธูปเสี่ยงทายนะ มาจุดนะครับ ปรากฏว่างวดที่ผ่านมาก็ได้ตัวเลข อยู่ในธูปนั้นได้396นะครับ
ครับ
396บัดนี้เมื่อ หวยออกนะครับ ทางล่างเลขท้าย2ตัวก็ออก69นะครับ อันนี้พี่น้องมันก็โทรมาถามหลายอยู่ คือบ่เว้าสู่ฟังแหน่ว่าซั่นห้วย ก็เว้าสู่ฟังอยู่เว้าออกคลิปพุ่นเด้ซั่นเนาะ
จังว่าได้ยินข่าวจังว่าอยากมาถาม
ครับ
เที่ยได้ตัวดีนำสำหรับงวดนี้
บัดที่นี่ก็ เมื่อวันพระที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันพระวันที่8ที่ผ่านมานะ ผมก็เลยไปจุดธูปอีกนะครับไปจุดธูปอีก จุดธูปก็ได้ตัวเลข690นะครับ 690
อ๋องวดนี้ที่ครับงวดนี้ที่
ครับได้
อ๋อ
690นะครับงวดนี้ กันพี่น้องถามว่า พ่อใหญ่เฮงนี่ มีโชคลาภประจำบ่ ก็ ถูกมาเกือบทุกงวดแล้วครับ ถูกมาเรื่อยๆ แต่ก็บ่หลายนะครับเพราะได้ค่าน้ำมันเพราะได้ค่าไอศกรีม
อย่างนี้นะ ยินแตะข่าวนะครับ <laughs> ได้ยินแตะข่าวก็เลยอยากมา
<laughs> ครับ
ถามเบิ่งตัวดีนำงวดนี้ครับ
ก็ได้ตัวนี้แหละครับได้690นี่แหละ
อ๋อ690
อยู่หน้าปูแต่ว่าตอนนี้ก็ท่านได้นั่นดอกท่านได้ ลบท่านได้ล่มดอก
อ๋อมันก็
พาเพื่อนไปซ่องเบิ่งก็ได้นะครับพาพี่น้องไปซ่องเบิ่งก่อนก็ได้
ครับ
จังค่อยมาคุยกันก็ได้
เดี๋ยว
พาพี่น้องเพิ่นไปซ่องเบิ่งก่อนภาษีว่าภาษีบ่เห็นหลักฐานภาษีบ่เชื่อนะ
แอดก็จะได้ ครับ แอดก็จะพาท่านผู้ชมไปชมนำกันเนาะครับเนาะเพิ่นจุดไว้อ๋อ
ครับไปซ่องเบิ่งก็ได้ครับ ไปเบิ่งซะก่อนก็ได้แต่ว่าท่านได้ล่มดอกผมเบิ่งอยู่หั่น
ถ้า หากบ่ทันได้แตกก็คงสิมีโชคนำกันเนาะครับเนาะ
ครับหาเทียพี่น้องเบิ่งไปแล้วเห็นเป็นตัวอื่นพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อ ไปซ่องเบิ่งเลยครับ
ครับ พาไปเบิ่งนำกันครับ อยู่ เพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายอยู่หน้าปู่เนาะครับหน้าปู่ศรีสุโธเนาะครับเนาะครับก็ พอดีมาฮอดหน้าปู่เนาะครับ ที่พาท่านผู้ชมมาชม ตัวเด็ดๆนำกันเนาะครับเพิ่นได้จุดธูปเสี่ยงทายไว้เนาะครับเนาะ จุดธูปเสี่ยงทายไว้เพิ่นว่า690เนาะครับเนาะ นี่ครับ ท่านผู้ชมชมนำกันครับ ใส่พิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ นี่แหละครับ ผู้ตาดีกับเบิ่งเอาเนาะครับเนาะบัดเทียมีโศกเวลา690เพิ่นว่างวดก่อนเพิ่นก็ถือว่า งวดนี้แอดมินก็เลยได้ยินข่าวว่าเพิ่นจุดธูปได้เนาะครับเนาะ เพื่อแอดมินก็มา ซ่อมน้ำเพิ่นบัดเทียเพิ่นโปรดเพิ่นผายเนาะครับเนาะ บางเทียบางที่มีโศกมีลาภนำ อยู่ที่ร้านแห้งลุงเรื่องหาเก่าเนาะครับที่เพิ่นจุดอยู่ธูป จุดอยู่หน้าปู่ใหญ่ปู่ศรีสุโธแล้วเนาะครับเนาะ ซ้อมกันครับครับ ครับอยู่หน้าปู่ใหญ่เนาะครับเนาะอยู่หน้าปู่ใหญ่ ร้านเฮงรุ่งเรือง59นะครับเนาะ เมื่อนี้ก็ พอดีได้จังหวะประจวบเหมาะกับพอดีเพิ่นอยู่ร้านพอดีครับเมื่อนี้ครับ เพิ่นอยู่ร้านพอดีก็เลยได้มาสอบถามเพิ่นก็พอดีเพิ่นก็ นี่ครับ
เห็นบ่ล่ะครับ
เห็นอยู่ครับ ได้ก็
690ตอน ผมจุดเมื่อวันพระที่ผ่านมานะครับเมื่อวันที่8ก็ประมาณช่วงจาก2 ทุ่มกว่าๆนี่แหละ เมื่อนั้นก็ตั้งสิเป็นฟ้าเป็นฝนสิเป็นลมเป็นแรง
<laughs>
<laughs> แต่ว่าก็ได้ตัวเลขมาก็เพิ่นก็สิบ่ให้พี่น้องอยู่ว่านี่เพิ่นจุดแต่วันที่8ครับมื้อนี้ก็วันที่10แล้วท่านได้ล่มอยู่
ขนาดร่มมากแห้งยังบ่
ก็ยังอยู่คือเก่านะครับ
ขนาดร่มมากแห้งก็ยังบ่แตกบ่โผอยู่เนาะ
ทั้งลมทั้งฝนนะครับ
เพิ่นก็อาจจะอยากให้เฮาได้บ่จัก
กับบ่แน่คือกันนะครับเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้เป็นความเชื่อของผมเองนะครับผมก็มีความเชื่อเนาะพี่น้องก็สาธุเอาเด้อสาธุเอาฮะเทียบ
สาธุสาธุเด้องวดนี้เนาะ
ปู่เพิ่นก็สิเหยียบไว้ให้เป็นตัวเลขโชคลาภก็เป็นได้นะครับ
เดี๋ยวมาส้มตัวเลขน้ำปู บางเทียเพิ่นให้โชคให้ลาภของเจ๋งงวดนี้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับ
ตัวดี
อยากแวะมากราบมาไหว้อยากมาขอโชคลาภก็มาได้นะครับ บ่ได้ใส่ใจอิหยังดอกมาก็ธูป อยู่ข้างในเนี่ยธูปเทียนอยู่ข้างในนะครับเครื่องไหว้เครื่องบวงสรวงก็จัดไว้ให้แล้วนะครับ
ฝนตกก็บ่เปียกโอ้เฮ็ดดีตัวละ
บ่ครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาว่าไปขอโชคลาภน้ำปูก็นะว่าสั้นก็ แวะเข้ามาได้นะครับ บ่ได้เสียค่าหยังดอกแวะเข้ามาเลยบ่ได้หวงได้ห้ามนะครับ ธูปเทียนนี่หยังก็เตรียมมาให้แล้วนะครับเครื่องไหว้เครื่องหยังเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อย มีแต่มาอธิษฐานเอาแล้วก็ อธิษฐานจิตขอน้ำเพิ่น นะครับ อาเทียบ่ถือรางวัลที่หนึ่งก็ถือรางวัลเลขหน้าเลขหลัง รางวัลที่2ที่3ที่4ที่5ก็มีหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
บ่จำเป็นต้องว่าเป็นรางวัลใหญ่ นะครับแต่ว่าผมนี่ขอรางวัลใหญ่ไว้แล้ว คือรางวัลที่หนึ่งอยากให้ออก ทั้งท้ายนี่เป็น690นี่ละ
โอ้690งวดนี้เด้อครับเด้อ
<laughs>
ฟังนำกันนะครับ 690เพิ่นได้งวดนี้
ครับ ก็ให้โชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆเฮงๆรวยๆขอให้สุขีสุขขังสตังมีไส้ล้นถงล้นไทยสุผู้สุคนนั่นละ นะครับ สาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อสาธุเอานะครับให้แอดมินเพิ่นพาพี่น้อง
สาธุสาธุสาธุ
ชมต่อนะครับ
ครับ แอดมินก็พอดีมาได้สัมภาษณ์ อัน โตจริงๆเลยเนาะครับมาเห็นเพิ่นมื้อนี้ก็เลยได้จังหวะประจวบเหมาะเลยมาสัมภาษณ์เรื่อง โตที่เพิ่นจุดไว้เนาะครับเพิ่นจุดไว้นี่ก็ คือ690นะครับเนาะ ซ่อมอีกทีนึงเนาะครับ690เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เพื่อไปเสี่ยงบางอีก บ่นั่น เฮาก็ถ้าหากถือ กันกับตัวท่านผู้ชมออกมาแต่ทางอื่นทางไกลก็คันมันเข้ากันก็เน้นหนักๆเลยเด้อครับเด้อเพิ่นจุดได้ก็ตัวนี้แหละครับ เพิ่นจุดได้ก็690นี่แหละครับ เพราะว่าแอดมินก็พาท่านผู้ชมมา <coughs> ซ่อมเพื่อเป็นขวัญตาเนาะครับเมื่อนี้เนาะ เพราะว่างวดนี้เพิ่นได้เนาะครับงวดก่อนๆนี่เพิ่นก็ถือหลายเที่ยอยู่เนาะครับเนาะ ได้มาหลายงวดต่อหลายงวดเพิ่นว่า งวดนี้แอดมินก็เลยอยาก มาส้มบารมีนำเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นได้ตัวใดเนาะงวดนี้แอดมินก็พอดีมาก็พอดี เพิ่นก็อยู่ร้านของเพิ่นพอดีครับร้านแห่งรุ่งเรืองหาเก่าเนาะครับ พอดีก็ได้ประจวบเหมาะได้สอได้ถามเพิ่นเนาะครับเนาะสัมภาษณ์เพิ่นพอดีเนาะครับเนาะ ได้สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นก็ให้ตัวนี้แหละครับ ให้ตัว นี่แหละครับ690นี่เนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ งวดนี้ครับเพิ่นให้งวดนี้690นะครับเนาะ ขอจากหลวงปู่นี่ล่ะปู่ศรีสุโธนะครับ ปู่ศรีสุโธ ครับส้มโดยรอบเหมือนกันครับ ครับปู่ศรีสุโธอยู่ร้านแห่งรุ่งเรือง59นะครับเนาะ แห่งรุ่งเรือง59ถ้าหากมี ผู้แวะไปกายมากะบัดเที่ยอยากมากราบมาไหว้ขอโศกขอลาภนำเพิ่นเด้อครับเด้อแวะเข้ามาโลดเพิ่นว่า นี่ล่ะเพิ่นก็จุด ธูปอยู่ประจำ มีธูปมีเทียนอยู่ในใต้เนาะครับในใต้โต๊ะนี่ล่ะ บัดเที่ยอยากมากราบมาไหว้ขอโศกขอลาภเพิ่นเนาะครับเนาะ มากราบมาไหว้ขอโศกขอลาภ เพราะว่า ปู่ศรีสุโธนี่ก็ แอดมินล่ะเป็นผู้มาปั้นให้เพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ก็ ช่วงระยะนี้ก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไกล เฮ็ดงานอยู่ไกลก็ได้แต่ข่าว ว่าเพิ่นถือหลายงวดเนาะครับงวดนี้ก็เลยอยาก มาส้มบารมีนำเพิ่น ว่างวดนี้ที่ได้ตัวใดกับพอดีลงมากับพอดีเห็น ท่อมเพิ่นอยู่ร้านพอดีเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์เพิ่น มาสัมภาษณ์ขอตัวดีนำเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นจุดได้ก็ นี่ล่ะคือ690เนาะครับเนาะเพิ่นว่าเนาะ คืออยู่ในกระถางธูปนั่นล่ะครับเพิ่นจุดไว้เนาะจุดธูปเสียงไทาย เพิ่นว่าถ้าหาก อยากได้เด้อครับเด้อมาขอโศกขอลาภนำเพิ่นก็จังแวะเข้ามาเนาะครับเนาะผู้กายไปกายมา เส้นถนนสามไส้สามหมอเนาะครับเนาะ บ้านป่าม่วงเนาะครับ เส้นถนนเส้นนี้ล่ะถ้าหากมีผู้ใดกายไปกายมาจังแวะเข้ามาขอโศกขอลาภเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่บ่ไกลทางอยู่ใกล้ทางเนาะครับ นี่ล่ะแล่นมาจากหนองใหญ่มาสามไส้นี่ก็คือเห็นรถครับอยู่ทางซ้ายมือเนาะครับเนาะจากหนองใหญ่มาเนาะครับเนาะ เส้นสามหมอสามไส้เนาะครับเนาะ ถ้าหากอยากมาขอโชคขอลาภก็จังมาขออยู่นี่แหละครับ ปู่ศรีสุโธเฮาก็อยู่นี่ละองค์หนึ่งครับ เพิ่นก็มาโปรดเอาภายให้ลูกให้หลานอยู่ทางนี้ละเพิ่นก็เที่ยวถืกหลายงวดต่อหลายงวดเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เที่ยวถืกหลายงวดอยู่ งวดนี้ก็เลยมาขอ เนี่ยครับ ส้มอันน้ำกันอีกแล้วครับนี่เด้อเทียตาดีเนาะครับเนาะ นี่ครับส้มใกล้ๆครับ หากท่านผู้ชม ส้มเห็นเป็นตัวใดก็ แอดก็ว่า70แล้วเนี่ย <laughs> แอดว่า70คงจะเป็น70ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ บอกกันเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ690ครับ690อาจจะเป็นบนเนาะครับ690 70นี่ก็อาจจะเป็นล่างเพราะว่าเห็น70เหมือนกันเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดทุกคนนะครับเด้องวดนี้ก็ ขอให้มาเอาตัวเจ๋งเด็ดๆอยู่นี่แหละครับ ตัวแอดมินพามาเอาหลังงวดนี้เอาคักเด้อครับเด้อ นี่ครับส้มอีกตัวสองครับ ส้มอีกครับ ครับ ขอให้ท่านผู้ชมปราศจากโรคโควิดทุกๆคนนะครับเด้อลำๆรวยๆถือเลขถือหวยงวดนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ